สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสลามัต สลาตันค่ะ เจอเจอกันทุกท่วนพฤหัสค่ะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ทีมงานรายการสลามัต สลาตันของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเราลงพื้นที่มายังหมู่สองบ้านตะระแดะตำบลบานังสาเรงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาติดตามความสำเร็จการนำร่องปลูกกล้วยหอมทองค่ะในพื้นที่แห่งนี้ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่สามารถมีกล้วยหอมทองส่งขายตามท้องตลาดค่ะ แต่ณปัจจุบันค่ะผลผลิตนั้นยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดค่ะทำให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านตะระแดะหรือที่เรียกกันว่านายดอรหะแซะแงผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้ค่ะได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านในพื้นที่มาแปรรูปกล้วยหอมทองและส่งเสริมการปลูกกล้วยหอมทองในพื้นที่ค่ะทำให้หน่วยงานภาครัฐค่ะได้เห็นความสำคัญและความสำเร็จที่เกิดขึ้นณตรงนี้ทำให้ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและได้รับงบประมาณในเรื่องของการทำโครงการค่ะแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เราจะใช้ในระบบกลุ่มนะฮะของของเราเองแล้วก็เรามีกลุ่มสมาชิกยังยังไม่มากนักประมาณสักห้ารายนะครับรวบรวมการไปขายนะครับผลผลิตเรามีน้อยมากนะครับเพราะว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณสัก หนึ่งตันประมาณนั้นนะครับ
ก็เริ่มแรกจากจากที่เราปลูกกล้วยหอมใช่ไหมเกรดดีๆมันจะมีหลายเกรดในในเครือหนึ่งมันจะมีหลายเกรดเกรดดีๆเราก็ส่งเข้าไปเราก็ขายเป็น อ่าขายขายลูกไปทีนี้พอพอเกรดที่ที่มันเกรดไม่ได้ขนาดนั้นเราก็ทำมามาทำ แปรรูปเป็นกล้วยหอมทอดกรอบ กลุ่มเดิมก็มีอยู่แล้วแต่ทีนี้ ก็มาเพิ่มอีกเพื่อให้คนที่ว่างงานจะได้มีรายได้ตรงนี้
กล้วยหอมทองถือว่าเป็นผลผลิตที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีกับผู้บริโภคทำให้ผลผลิตไม่สามารถที่จะรองรับกับผู้บริโภคได้ค่ะเนื่องจากผู้บริโภคมีมากกว่าผลผลิตค่ะทำให้ผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้ค่ะริเริ่มที่จะสนับสนุนให้คนในพื้นที่ค่ะหันมาปลูกกล้วยหอมทองค่ะโดยนำพื้นที่ว่างเปล่าและพื้นที่ร้างในพื้นที่ค่ะทำให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาส่งเสริมอีกทางหนึ่งค่ะนั่นก็คือการส่งเสริมโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ก็ จะใช้เมนูอาหารแปรรูปกล้วยหอมทองครับ ก็จะมี ทำกล้วยเค็ดกล้วยหอมทอง และก็ข้าวต้ม ข้าวต้มมัด และก็ กล้วย กล้วยทอดนะฮะ ผลผลิตที่เราได้ไปขายในสวนนะครับก็ เราจะจำหน่ายที่ ที่ร้านตลาดเมืองใหม่ยะลาอำเภอเมืองยะลานะครับ ก็จะมี ผู้ประกอบการแม่ค้าในตลาดนัดก็เราจะนำไปส่งนะครับ อาทิตย์ละ สองครั้งนะครับ ครั้งละประมาณสามร้อยกิโลนะครับ
นอกเหนือจากนี้ค่ะมีการคัดสรรกล้วยที่ดีเพื่อไปจำหน่ายและมีกล้วยค่ะที่ไม่เข้าเกรดก็นำมาแปรรูปค่ะ
Buah nyo. Hmm, ya dua kilo punya tiga utai. Lepas tu dah pisang, garam sikit. Pasaka, tok sikit. Berah nak basuh.
นังคำแม่คำแม่
Hak, hak ni tak kemai. Ya basuh-basuh ya haru arau naik. Ya arau naik kita arau-arau kering timbul minyak tu kan sakit. Sakit buku. Buku, buku dah bisa lembab sikit lah, dah bisa keras tak molek.
ในส่วนของการทำเค้กกล้วยหอมทองนั้นมีออเดอร์อยู่ต่อเนื่องและข้าวต้มมัดจะตั้งในร้านน้ำชาในหมู่บ้านค่ะจะเป็นการออกโชว์อำเภอเคลื่อนที่ประมาณสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้จัดกิจกรรมลักษณะนี้เพื่อต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและทำกิจกรรมในเรื่องของการแปรรูปกล้วยหอมทองเพราะเป็นธุรกิจแบบใหม่ค่ะ
ในส่วนผลผลิตในการแปรรูปเพราะว่าผมได้นำร่องของ แรกๆเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับผม ได้มีการแต่งตั้งกลุ่มสตรีในการแปรรูปกล้วยทำเค้กกล้วยนะครับช่วงนั้นมาแล้วก็ต่อยอด ก็มาเรื่องกล้วยหอมทองนะครับก็จะ เป็นการต่อยอดรอบที่สองนะครับ
กล้วยหอมทองนั้นสามารถที่จะมาแปรรูปได้หลายรูปแบบค่ะที่นิยมกันมากในปัจจุบันเราจะรู้จักกันว่ากล้วยทอดซึ่งมีกลุ่มสตรีบ้านตาระแดะแห่งนี้ได้รวมกลุ่มกันเพื่อจำหน่ายและอยู่ในระหว่างการทำผลิตภัณฑ์และทดลองจำหน่ายค่ะอนาคตจะส่งเสริมให้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปกล้วยหอมทองตำบลบานังสาเร็งค่ะ
จริงๆจากการที่เราได้ไปศึกษาดูงานอะไรหลายๆครั้งกับเกษตรพัฒนาจังหวัดอะไรก็พาไปไม่ใช่ พาณิชย์จังหวัดอะไรพาเราไปดูสถานที่อะไรก็ลองกลับมาทำกับมาปรับกับของเรา ตอนนี้กำลังเริ่มกำลังเริ่ม ก็รู้สึกดีกว่านะ คนในหมู่บ้านแม่บ้านอะไรจากที่ไม่มีรายได้ตรงนี้แล้วก็ได้ช่วยเขา ตรงนี้เพื่อเพิ่มรายได้
ในส่วนของการแปรรูปกล้วยหอมกล้วยทอดนี่ก็เราเรายังยังไม่ได้ส่งออกนะครับเพราะว่าเราทำแบบบ้านๆของหมู่บ้านนะครับการ ชิมแล้วก็ขายในตลาดหมู่บ้านเราบ้านเรานะครับ ต่อไปนี้ผมมี มีแนวความคิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราต้องการมีโอท็อป นะครับเพราะว่า เราต้องทำเล็กๆไปก่อนนะครับเพราะว่า โครงการภาครัฐเขาส่งเสริมอยู่แล้วนะครับ
ก็คงจะไปอีกอะนะแต่พัฒนาไปผลิตภัณฑ์ของเราต่อไปเรื่อยๆ อยากเลยอยากได้อย.อยากได้ <laughs> ฮาลาลอะไรก็ตามนั้นมาตรฐานของเขาที่ก็ต้อง ก็อยากหน่วยงานไหนสนใจที่จะมาให้ความรู้เราหรือว่าให้องค์ความรู้อะไรใหม่ ๆ ก็ได้เรายินดีตลอดเลย
ด้วยการเป็นต้นแบบของผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้ค่ะทำให้ภาครัฐอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะได้ต่อยอดส่งเสริมการปลูกกล้วยหอมทองของบ้านบานังสาเรงโดยให้งบในโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ของรัฐบาลชุดใหม่ค่ะได้งบมา สองล้านห้าแสนกว่าบาทค่ะเพื่อที่จะมาต่อยอดและเป็นต้นแบบกล้วยหอมทองในระดับตำบลต่อไปค่ะ
ในส่วนภาพรวมของการทำกิจการของ เมนู กล้วยหอมทองนะครับก็เรามีมีส่วนร่วมของบัณฑิตอาสาตำบลบานังสาเรงและก็เรามีการขยายปลูกกล้วยหอมทองระดับตำบลนะครับก็จะมีส่วนร่วมภาค ทางบัณฑิตอาสานะครับทางผู้นำศาสนา ทางคณะกรรมการหมู่บ้านและก็เห็นชอบในการร่วมทำกิจการเป็นเป็นเป็น สิ่งที่สำคัญในของตำบลของเรานะครับ ในส่วนแปลงที่เราได้นำร่องในการโครงการต่อยอดนะครับเพราะว่า เรามีแปลงตัวอย่างไปแล้วแล้วก็ต่อยอดของตำบลนะครับเรามีแปลงมีคนทำงานทั้งหมด มีการจ้างแรงงานทั้งหมดสามร้อยหกสิบคนเรามีแปลงสักประมาณสักสิบสองแปลงนะครับ ของตำบลบานังสารินนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ผู้ลงทะเบียนผู้รายได้น้อยนะครับของของของรัฐบาลนะครับเราจะจ้างแรงงานกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าใช้เงินประมาณค่าแรงงาน แปดแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับใช้แรงงานนะฮะคนละแปด แปดวันนะครับ
อันนี้เป็นกลุ่มใช่ไหมคะ
เป็นกลุ่มของตำบลเลยครับ
ร้องทุกข์ แจ้งเหตุ ขอความช่วยเหลือ เสนอแนะช่วยบ้านเมือง สายด่วน หนึ่งแปดแปดศูนย์ ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวัน ทุกเวลา ทุกคำถามมีคำตอบ สอบต.ของเราทุกคน จริงใจเพื่อบ้านเมือง
ชายแดนใต้วันนี้ดีขึ้นจริงๆค่ะ ดีกว่าหลายปีที่ผ่านมาขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกัน
วันนี้บรรยากาศบ้านเราคึกคักมีชีวิตชีวามากขึ้นเราทั้งพุทธมุสลิมมีความเข้าใจกันสร้างสันติสุขด้วยกัน
วันนี้มีคนมาเที่ยวบางเรามากขึ้นใครคนได้เงินมากขึ้นมีโรงงานเกิดขึ้นแล้วพวกเราไม่ว่างงานแล้ว
มั่นใจว่าสันติสุขจะเกิดขึ้นได้พวกเราไม่อยากสูญเสียโอกาสทางการศึกษาขอบคุณรัฐบาลและทุกฝ่ายที่ร่วมกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของเราครับ
คุณผู้ชมคะเชื่อว่าหลายๆหมู่บ้านมีผู้นำที่ดีเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างโดยเฉพาะในหมู่บ้านตาระแดะแห่งนี้มีผู้ใหญ่ที่เป็นต้นแบบในเรื่องของการเกษตรด้วยการทำให้ดูพูดให้ฟังและชี้แนะสอนเพื่อให้ชาวบ้านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตและสามารถมีรายได้ในการปลูกกล้วยหอมทองค่ะจนทางอำเภอเมืองยะลาได้งบประมาณในโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อตำบลบานังสาเรงการปลูกกล้วยหอมทองมีการจ้างแรงงานทั้งหมด สามร้อยหกสิบ คนของตำบลบานังสาเรงค่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ลงทะเบียนรายได้น้อยของภาครัฐค่ะ
ก็จากจากโครงการที่ที่เริ่มเข้ามาเป็นโครงการ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะตามรอยเท้าพ่อ ค่ะตำบลบานังสาเลงก็ได้นำร่องปลูกกล้วยหอมทองทั้งตำบลเลย เป็นทุกทุกหมู่นี่จะมีแปลงละหมู่ ก็เนื้อที่โดยรวมก็ประมาณ ยี่สิบแปด ไร่ ที่กำลังเริ่มดำเนินการอยู่ณตอนนี้
ครับในส่วนของแปลงที่เราในการปลูกกล้วยหอมทองที่ขยายนะครับเราก็ใช้แปลงมัสยิดนะครับประมาณห้าไร่นะครับในการเพาะปลูกนะครับ เริ่มแรกในการหาคนจ้างแรงงานมาก็คือเราจะเอาคนที่ยากจน และก็คนที่ลงทะเบียน ผู้มีรายได้น้อยของภาครัฐนะครับในส่วนนี้จะเป็นของหมู่บ้านนะครับจะมีชุดหนึ่งของตำบล ยอดตำบลทั้งหมดสามร้อยหกสิบคนยอดหมู่บ้านนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับ ในส่วนที่เราจะมีการเริ่มวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาประมาณสักสิบห้าวันนะครับในแรกก็จะทำปรับสภาพพื้นดินพื้นที่เพาะปลูกแล้วก็ใช้รถไถนะครับในการยกร่องนะครับ ในส่วนวันนี้ก็จะมาสานต่อในการ ปลูกแล้วสานต่อในการ วันนี้ก็จะมีการ เดินระบบน้ำนะครับใช้วางท่อนะครับในส่วนการเรามี เรามีการแบ่งแบ่งหน้าที่นะครับ ใช้คนละ วันหนึ่งใช้สิบคนนะครับแรงงานที่เราจ้างมาวันละสามร้อยบาทนะครับก็จะมีการ แบ่งหน้าที่กันไปในส่วนการ แบ่งการปลูกแบ่งการ วางท่อแล้วก็ใส่ปุ๋ยตักแต่งกิ่งแล้วก็ใช้ระบบน้ำนะครับ
โครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อ ตำบลบานังสาเร็งแห่งนี้ สนับสนุนปลูกกล้วยหอมทอง ทำให้ชาวบ้านค่ะมีความสามัคคีเป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านตำบลอื่นๆ ซึ่งมีผู้นำเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของอาชีพเสริม ให้กับหมู่บ้านตำบลและอำเภอ ส่งเสริมการลดรายจ่ายให้กับกลุ่มและเยาวชนคนที่ว่างงานในหมู่บ้าน ทำให้มีอาชีพมีรายได้
โครงการวันนี้ซึ่งเป็นโครงการที่มีความสามัคคี เป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านตำบล ระดับอำเภอ ซึ่งมีผู้นำเป็นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน ให้ความสำคัญกับโครงการนี้เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นอาชีพเสริมให้กับหมู่บ้านตำบล เกี่ยวกับการส่งเสริมเพิ่มรายได้เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ให้กับ กลุ่มหรือเยาวชนหรือคนที่ว่างงานในหมู่บ้าน เรียกมาว่าช่วยกันทำงานแต่ละวันซึ่งจะเป็นอาชีพของหมู่บ้านหรือตำบล ซึ่งในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยของโครงการในตำบลบรรณสาเรงคือยังไม่มีโครงการซึ่งเป็นโครงการแรกที่ทำให้มีชื่อและก็มีชื่อเสียงให้กับตำบลหรืออำเภอเมืองของบรรณสาเรงซึ่งเป็นโครงการแรกที่มีความสำคัญมาก
ครับผมพวกเรานะครับในฐานะที่เป็นบัณฑิตอาสานะครับผมของตำบลบานังสาเร็งนะครับทั้งหกหมู่นะครับผมก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะครับประสานงานระหว่างหมู่บ้านไปจนถึงอำเภอแล้วก็ไปจนถึงของสอบต.ด้วยนะครับผมอย่างโครงการที่ผ่านมานะครับเราก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมหลายๆกิจกรรมด้วยกันนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับบัณฑิตอาสาของตำบลบานังสาเร็งนะครับก็จะทำงานเป็นทีมนะครับนำพาซึ่งช่วยเหลือหมู่บ้านนะครับเพราะว่าการทำงานตรงนี้ถือว่าเป็นการทำงานที่ช่วยเหลือชาวบ้านโดยตรงนะครับผม
การทำงานร่วมกันในการพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ต้องมีการบูรณาการกับทุกภาคส่วนอย่างเข้าใจ เพราะเป้าหมายคือประชาชนต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ บัณฑิตอาสามีทุกหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เป็นผู้ประสานงานกับผู้ใหญ่บ้านและสอบต.ในการที่จะส่งเสริมหรือโครงการต่างๆ ในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ครับก็ในฐานะที่บัณฑิตอาสานะครับเป็นเลขานุการให้กับผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นประธานคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเบมะน้อยคนนะครับที่เบมะได้สัมผัสผู้ใหญ่บ้านหลายๆคนนะครับก็ผู้ใหญ่เซ็งนะครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่ซึ่งพูดจริงแล้วก็ทำจริงนะครับอันนี้ก็มองว่าการทำงานซึ่งเป็นแบบอย่างเนี้ยพูดให้เขาฟังหรือทำให้เขาดูเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับแต่ผู้ใหญ่เซ็งจะเป็นต้นแบบในเรื่องของการทำให้เขาดูนะครับแล้วมาพูดให้เขาฟังนะครับเพื่ออธิบายภาพความสำเร็จของผู้ใหญ่เซ็งได้เป็นอย่างดีแล้วก็ชาวบ้านที่เนี่ยมีการทำงานเป็นทีมแล้วก็โดยที่มีผู้ใหญ่นะครับในฐานะที่เป็นผู้นำของหมู่บ้านเนี่ยนำพาประชาชนของตำบลเนี่ยไปจนถึงโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับไม่มีโครงการไหนนะครับซึ่งจะเป็นโครงการที่ทำเป็นตำบลแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นโครงการอันดับหนึ่งของอำเภอเมืองยะลาณตอนนี้นะครับผม
ก็น่าจะเป็นตัวอย่างให้กับคนในหมู่บ้านได้ เพราะสิ่งที่เราทำก็คือมันเพิ่มรายได้จริงๆ เขาถึงคนในในละแวกภายในตำบลอะนะมีความสนใจก็คิดว่าน่าจะช่วยเศรษฐกิจ บ้านเราณณเวลานี้ได้ ก็ให้ความร่วมมือทุกทุกเรื่องอะนะคะก็ให้ความร่วมมือแล้วก็คอยประสานงานอะไรกับเวลาเรามีอะไรติดขัดนะคะ ทั้งตำบลเลยค่ะ น่าจะแก้ได้อะเนาะ เพราะรายได้ตรงนี้มันจะไปแต่แต่ละครอบครัวก็สามารถทำกันได้ หรือถ้ามีการรวมกลุ่มมารวมกลุ่มกันก็จะไอ้นั้นหาแหล่งตลาดอะไรเราเราเรารวมตัวกันแล้วก็เป็นไอ้นั้นต่อรองหาตลาดได้รวมกลุ่มกัน
คือแกทำงานคือพูดจริงแล้วก็ทำจริงแล้วก็มีความตั้งใจ ก็มีความตั้งใจคุยมีความสามัคคีคือแต่ละกลุ่มให้ความสำคัญคือในการ ประชุมหรือเรียก ประชุมแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มในหมู่บ้านของแต่ละกลุ่มในหมู่บ้านหรือตำบล แกให้ความสำคัญกับ กิจกรรมคือโครงการนี้เป็นอย่างมาก
โครงการนี้ผมมีความรู้สึกยินดีมากรู้สึกว่าดีมากนะครับเพราะว่าได้สานโครงการของ โครงการเก้าศูนย์หนึ่งตามรอยเท้าพ่อนะครับก็เรา ไม่นึกคิดว่าเราจะได้สานต่อโครงการนี้มาทางตำบลนะครับ ใช้งบประมาณสองล้านห้าแสนบาทใช้งบการจัดซื้อหนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหกพันบาทและก็ในส่วนค่าแรงงานทั้งหมด แปดแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ก็ใช้ระยะประมาณ สี่สิบแปด วันนะครับก็อยากจะขอบคุณทางสบต.และก็ภาครัฐที่สนับสนุนโครงการของเก้าศูนย์หนึ่งนะครับในครั้งนี้เพื่อผลักดันเศรษฐกิจบ้านเราและก็ได้ชาวบ้าน ผู้ได้โอกาสผู้ยากจนเรามารวมพลัง ทั้ง ให้ให้มาเกิด ในการที่เราจะ ลดรายจ่ายในครอบครัว ลดความยากจนในพื้นที่ของตำบลและหมู่บ้านในพื้นที่ของเราด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ทีมงานรายการสลามัต สลาตันของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะจะเจอกันใหม่ในเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะกับเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะสำหรับวันนี้ทีมงานรายการสลามัต สลาตันของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะวัสสลาม